กลับมาแล้วค่ะยังอยู่กับเราสาม
ครับ
คนนะคะ ในรายการ Critical Review ทรีจี
ทรี จี
นั่นเอง ซึ่งช่วงนี้นะคะกิฟมีนี่เลย จะมารีวิวให้ดูกันนะคะ เป็นที่ชาร์จแบตสำรองค่ะจากทาง
ครับ
Luxa ทูนั่นเอง
อ่าไม่ใช่ external hard disk เหรอฮะ
แต่นอก
ไม่ใช่สิ ไม่ใช
เฮ้ยแต่ขนาด่ใช่เลยนะขนาดเออนะฮะ
มันอย่างนี้เลยนะ external hard disk เนี่ยฮะ
ซึ่งคุณภาพของมันเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมใน วี ที อาร์ กันค่ะ
Let's go
Luxa ทู พี วัน ตัวนี้ หรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าแบตสำรองของสมาร์ทโฟนนั่นแหละครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถจุไฟได้ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าชาร์จกันเป็นชาติ <laughs> ไว้ไม่ใช่นะครับ ชาร์จได้หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ กว่าแบตจะหมดนะฮะ ซึ่งเจ้า Luxa ทู พี วัน ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ถึง สอง ช่องด้วยกัน ซึ่งสามารถเสียบชาร์จแบตได้พร้อมกันทีเดียว สอง เครื่องครับ แต่มันก็อาจจะแลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่เทียบเท่ากับ External Hard Disk เลยทีเดียวครับ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะความมหัศจรรย์ของเจ้าตัวนี้
ครับ ครับเอ่อขอขอนินทารายการนิดนึงนะฮะ
ฮะ
หึ
ระเบิดสากกะเบือยันเรือรบจริงๆนะฮะรีวิวกันทุกอย่างเลยนะฮะแบตเตอรี่ก้อนก็เอานะฮะซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตเราจะได้รีวิวอีกหลายก้อนเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายเจ้ามาแล้วนะฮะผมก็รู้สึกงงมากเลยกับมันนะฮะโอเคถ้า
ฮะ ฮะ
<laughs>
เอาเรื่องดีไซน์เลยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นพื้นๆฮะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็แค่การเช็ค นะครับว่า
ค่ะ
ครับ
แบตเตอรี่เนี่ยจะเต็มไม่เต็มที่เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะฮะซึ่งตัวเจ้าตัวนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างเรียบง่ายนะฮะก็แค่เป็นไฟสี่ดวงนะฮะเป็นมาตรฐานนะฮะแล้วก็กดเช็คได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องดีไซน์ทั่วไปก็ดูที่วัสดุครับวัสดุก็เป็นพลาสติกนะฮะจะมีนิดนึงก็คือตรงเรื่องของรู
ค่ะ ค่ะ
ยู เอส บี นะฮะเขาให้มาสองช่องนะครับเพราะสามารถชาร์จได้ทั้งสอง device เลยนะครับคือชาร์จอะไรก็ได้นะครับแต่ช่อง
ค่ะ
in ก็เป็นช่องพิเศษหน่อยคือหน้าตาจะประหลาดกว่าชาวบ้านนิดนึงเกิดสมมุติว่าฉุกเฉินเราลืมเอาเจ้าตัวนี้มาแล้วก็ไม่สามารถไปหารูสากลเข้าไปได้
เสียบ ครับ
อันนี้อาจจะ
ค่ะ
ใช่
มีข้อตินิดหนึ่งนะฮะอ่าเรื่องดีไซน์ก็เป๊ะๆแล้วกันนะฮะผมให้ไป เจ็ด G point ครับ
เจ็ด G point คร
คัรับผมส่วนเรื่องประสิทธิภาพนะฮะก็เท่าที่เช็คเช็คดูนะฮะก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับเขาเยอะนะฮะแต่เท่าที่เช็คดูแบตเตอรี่ก็ไม่คลายตัวเร็วนะครับก็
บ มา ค่ะ
ครับ
ลองชาร์จแล้วก็สอบถามจากทางทีมงานแล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมนะฮะแล้วก็ก้อนใหญ่มากก็คือ
ฮะ
เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่ของตลาดเนี่ยจะเฉลี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะก็ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณพันปลายๆแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยจะได้รับความนิยมมากก็เพราะว่า
ค่ะ
เราจะใช้กันเนี่ยไม่เต็มวัน
ค่ะ
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าเราเปิด สามจี นะฮะแล้วก็ใช้งานควบคู่กับโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย จะอยู่ได้ประมาณค่อนค่อนครึ่งวันไปจนจนจนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเจ้าพวกนี้จะสำคัญมากฮะเวลา
ครับ
ค่ะ
ที่เราพกพาไปไหนด้วยเพราะฉะนั้นสเปคโดยรวมแล้วทุกอย่างก็เป็นมาตรฐานนะฮะแจ็คที่ให้มาแน่นอนฮะก็จะเน้นไปทางตัวของ
ครับ
ไอโฟน นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีที่แชทนี้แยกมาก็ส่วนรูปลั๊กเป็น ยู เอส บี อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจากสเปคแล้วแล้วก็ ขนาดแบตและน้ำหนักเนี่ยผมว่า เจ็ดพัน มิลลิแอม เจ็ดพัน มิลลิแอมเนี่ยก็ให้มาเยอะอยู่นะฮะสามารถ
ค่ะ
ครับ
ชาร์จตัวแท็บเล็ตได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำลายสถิติ บี จี Well ไม่ได้นะฮะเล่นไปเลยทั้งวันนะครับ
อะฮะ
ผมให้ไปอีก
ฮะ
เจ็ด G point ฮ
เจ็ด
โอ
ะ
จี point ความน่าใช้
้
น่าใช้ก็โอเคฮะ ก็ถ้าเกิดมันเก็บได้นานขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็สามารถชาร์จได้หลาย device แต่ว่าอาจจะมีนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ก็คือตอนหลังๆมาเนี่ยฮะเขาจะมีการแบ่งตัว line out สองอันนี้ชาร์จน้ำหนักไม่เท่ากันครับ ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลลิแอมหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ส่วนอีกเจ้าตัวหนึ่งเนี่ยจะสูงกว่า
อืม
เพื่อให้เหมาะกับ device อื่นๆ ก็คือหมายถึงอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้พลังงานสูงกว่า ยู เอส บี เ
ครับ
ค่ะ
ข้าใจใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจะชาร์จถ้าเกิดชาร์จกับตัวไอ้ที่ทั่วไปก็จะชาร์จให้ไฟเร็วขึ้น
ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดตัวที่ต้องกินพลังงานก็จะชาร์จได้ปกติ
อืม
นะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเท่ากันคู่ เพราะฉะนั้นก็สามารถชาร์จคู่กันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
อาเวิร์ก
อันนี้ก็ถือว่าเปเปฮะ ผมก็ขอให้ไป
ค่ะ
หก G point ละกัน
หก G point
อ่าโดยรวมออกมาแล้วแน่นอนครับ มันคือ เจ็ด G point
เจ็ด G point นะคะ
ดีไซน์ตอนแรกนึกว่าเป็น external hard disk นะฮะ
ครับ
รูปลักษณ์มันก็ขนาดก็เท่ากันเลยนะฮะ
หนักด้วย
ครับ
external hard disk ดีๆนี่เองนะครับ
ครับ
แล้วก็เออแต่มันมีน้ำหนักหนักกว่า hard disk บางรุ่นอีกนะฮะ
ครับ
หนักอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ใหญ่มาก เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ก็ว่าได้นะครับ
เออ นะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของการเก็บไฟฟ้าในตัวด้วย แต่ว่าดีไซน์ฮะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันแบบมันเรียบเกินไปหน่อย
เรียบง่ายไป
เออ แล้วก็สีเงินเงินเป็น plain นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวานัก ผมขอให้ หก G point ครับ
หก G
หก G point
เรื่องของประสิทธิภาพนี่ที่อาจจะพูดถึงนะครับ
point
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มัน work มาก จริงๆแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ลองอยู่มาหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ผมลองชาร์จมันเต็ม แล้วก็ทิ้งไว้ ห้า วันโดยที่ไม่ทำอะไรกับมันเลย
ค่ะ
ครับ
กลับมาเช็คแบตอีกทีครับ มันก็ยังเต็มอยู่
ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่มัน
อืม
เฮ้ย มันเก็บไฟได้นานเลยนะ กับ
ค่ะ
ครับผม
การชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
เวลาเราเสียบสายเข้าไปแล้วก็เสียบกับ iPhone แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะไม่ชาร์จเลย เราต้องกดปุ่มตรงนี้รอบหนึ่งก่อนนะครับ
อืม อ
ครับ
มันถึงจะส่งไฟไปหาตัว
ืม
iPhone นะครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นระบบกักเก็บไฟฟ้าของเขานะฮะ เป็นการเปิดปิดสวิตช์ของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความอึดความอะไรเงี้ยชาร์จได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็นานด้วย
ผม
ค่ะ
ครับ
ยิ่งชาร์จได้สองรูพร้อมกันอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่มันคุ้มค่ากับการที่จะพกพาอะไรแบบนี้ไปด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของการใช้งานประสิทธิภาพนี่นะครับ
ค่ะ
ผมขอให้ฮะ เจ็ด G
เจ็ด G
เจ็ด G
point
point
point เย่
ความน่าใช้นี่นะครับ ขัดแค่เรื่องรูปลักษณ์แล้วก็สีอย่างเดียว
ครับ
นอกนั้นผมมองว่าเฮ้ยมัน work มากแล้วเราควรจะต้องมีติดตัวไว้ยิ่งยุคสมัยไลฟ์สไตล์นี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ทุกอย่างแบตหมดเร็วมาก ขัดแค่ดีไซน์แค่นั้นแหละที่มันยังติดใจผมอยู่ในเรื่องเดียวนะครับแต่
ครับผม
ค่ะ
การใช้งานนี่มันดีจริงๆ เพราะฉะนั้นความน่าใช้ฮะผมให้ แปด G point
แปด G point
ครับผ ม
หกเจ็ดแปด
หก เจ็ดแปด
รวมกันเป็น เจ็ด G
เจ็ด G point
นะ
point yes
เย
ครับ
sir
้นะคะสำหรับตัวนี้
ครับ
อ่า
ยังไงก็ใครที่ยังไม่มีก็ลองดูสัก
อืม
ครับ
ก้อน
สักโดนโดนไปหน่อยสักสักก้อนเดี๋ยวจะติดใจ
อืม ใช่แล้วนะคะ
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันได้อีกกับช่วงเทคนูบนูบ
นุ๊บนุ๊บครับ
ใช่แล้วก่อนจากกันขอบคุณด้วยฮะ ที ที Esport แล้วก็ Luxa ทู นะคร
ขอบคุณมากคร
ได้ค่ะขอบคุณมากค่
ับ
ั
ะ
บ